ผมก็ไม่ใจเป็น อ่า เจ้าก้องที่ครับผมก็เป็น ลูกค้าที่นำมาใช้ครับเลยอยากจะแนะนำให้พี่น้องได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้ครับมันก็ตอบโจทย์ได้ดีมากครับ ราคาไม่แพงครับจ่ายตัวนี้คุ้มมากๆครับ ผมจ่ายมาแล้วคือตีหลังก็ไม่จ่ายปุ๋ย ตัวไหนแล้วครับจ่ายแต่ตัวนี้ประจำเลยตอนนี้ วันนี้ก็มาเยี่ยมสวน หลังจากใส่ปุ๋ยไปรอบช่องนะปุ๋ยสาหร่าย คิวแลน ปุ๋ยสุดร่องสาหร่ายสุดร่อง อ่าเนี่ย เล่โลกนะครับ โลกใหญ่สมบูรณ์ดีครับ กับ ออกมาสมบูรณ์ดีโลกใหญ่ดีครับ การนี้ใส่ไปรอบตีร่องแล้วนะครับนะรอบแรกนี่ ก็เว้นจวงให้สามเดือนครับสามเดือนนี้ใส่รอบตีร่องเลยครับ ใส่รอบตีร่องนี่เล่ครับ ตอบโจทย์มาดีครับ เล่ตัวเรือแล้วครับตอนอื่น อ่านี่ตอนนี้ก็เลย เล่ครับเป็นร้อยแล้ว เป็นไม่กาดเลยครับ ออกมาสมบูรณ์ดี ต่างเกี้ยวเป็นมันเลยครับ ต่างเกี้ยวจะอุ้มเลยครับ อ่านี่แหละตอนนี้แล้ว ครับเป็นไม่ไม่ก่อยกาดก็นะครับนะอ่าหลังจากอ่าจ่ายปุ๋ยสาหร่ายทุกช่องครับ ไม่ไม่ก่อยกาดก็นะครับนะ ลูกสมบูรณ์ดีครับ เป็นอยู่ตลอดครับตอนนี้เนี่ยนี่เลยเริ่มแตกไม่มาลองลุยไปนะ นี่ผมใส่ไปรอบตีจ้องเลยนะครับนะ รอบจ้องเนี่ยได้ไป เดี๋ยวจะให้เลยอีกเสกตานูครับ เสกตานูนี่ตอนนี้แต่ก่อนเป็นลายเดียว นี่เริ่ม เริ่มแตกมาไล่แค่ได้แล้ว อ้าม กับลูกง่ายดีครับ จ่ายปุ๋ยนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ใบเกี้ยวเป็นมันเลยครับ ใบไม่ไม่มีโอ้ไม่ไม่ไม่ใบ จะสมบูรณ์ดีไม่ ไม่มีกับว่าที่ ใบที่เรื่องเรื่องอะไรกับมันใบเขียวมันครับ นี่ตอนนี้ใหญ่อ่อนเป็นกับเปือนนี่หลังจากจ่ายนี่ นี่แตกก็แตกดอกแตกเป็นลูกมาแล้วเรา เนี่ยเริ่มเป็นลูกมาแล้วจากตอนนี้ไม่เกยเกยเป็นกับก็ หลังจากจ่ายปุ๋ยนี้นี่หลบติดร่องเนี่ยผมใส่ เนี่ยนี่เป็นลูกแล้ว ตอนนี้เป็นแล้ว ใบเขียวเป็นมันเลยครับ ตั้งนวลดีครับแต้งตั้งกับแต้งหายได้ปุ๋ยนี้ครับ ปุ๋ยซาลาย คิวเบลน ชุดร่องครับ ครับ